สวัสดีพวกเราเสบียงไทย เรามี mission หลักก็คือสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยเบาหวานกลับมามีความสุขในการรับประทานอาหารหวานได้อีกครั้ง จากเสบียงไทย แป้งทดแทนจากดอกบัวหลวงราชินี หรือเรียกง่ายๆก็คือทำอย่างไรก็ได้ค่ะ ให้เขากลับมามีความสุขในการรับประทานอาหารหวานได้อีกครั้ง โดยที่ระดับน้ำตาลในเลือดไม่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันมีผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มขึ้นมากถึง 300,000 รายต่อปีค่ะ
เราไม่ได้พูดลอยๆนะคะ จาก 4 เดือนที่ผ่านมา เราได้มุ่งมั่นทำนวัตกรรม และได้ไปประกวดเวทีต่างๆ จนตอนนี้นะคะ เราได้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักนวัตกร
ธุรกิจแป้งของเราในทุกวันนี้นะคะ มีการแข่งขันในระดับที่สูง ดังนั้นเราจึงมีการบริหารธุรกิจของเราด้วย Product Price Place และบัว
ของเราคือแป้ง แป้งทดแทนจากดอกบัวหลวงราชินี เป็น product เดียวที่จะมีการจำหน่ายในท้องตลาดเร็วๆนี้
แต่เดี๋ยวนะคะ ในปัจจุบันยังมีแป้งอีกหลายประเภทมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราทำธุรกิจเราต้องกำหนด price หรือราคาให้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะ price นะคะคือสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจค่ะ
Price คือราคา ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการตั้งราคาต้องประเมินจากวัตถุดิบที่เรานำมาใช้
Place คือสถานที่ที่เราจะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราให้ได้ผลกำไร และเรายังต้องขยายกลุ่ม target ของเราให้มากยิ่งขึ้น
นอกจากผู้ป่วยเบาหวานแล้วนะคะ target ต่อไปของเราก็คือกลุ่มคนรักสุขภาพ จากสถิติในปัจจุบันนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ได้ให้ความสำคัญกับการเลือกรับประทานอาหารหวานและขนมหวานเพิ่มมากขึ้น
สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือบัวค่ะ ซึ่งเป็น ingredient หลักในการทำธุรกิจของเรานะคะ นั่นก็คือดอกบัวหลวงราชินีค่ะ จะมีสารฟลาโวนอยด์และฟีนอลิกนะคะ ที่จะช่วยยับยั้งเอนไซม์ไม่ให้เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลนะคะ และยังมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดดึงดูดกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ ให้มาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ และช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราจะมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ของเราจะมี Facebook Instagram และ TikTok ของเสบียงไทยค่ะ ส่วนออฟไลน์นะคะ เราจะมีการขายสินค้าตามกิจกรรมงานอีเวนต์ต่างๆ ค่ะ และถ้าทุกท่านสนใจสินค้าของเสบียงไทยนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ มุ่งมั่นยกระดับวัตถุดิบไทยส่งมอบสุขภาพที่ดีสู่มือผู้บริโภค นึกถึงแป้งทดแทน
นึกถึงเสบียงไทย